แอร์ ภัณฑิลาควงสามีไอซ์เฉลยเพศลูกคนแรกพร้อมเผยชื่อเบบีกำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มตัวแล้วสำหรับแอร์ ภัณฑิลากับไอซ์รัชสิทธิ์เพราะอีกไม่กี่เดือนลูกคนแรกของทั้งคู่ก็ใกล้จะลืมตาออกมาดูโลกกว้างแล้ว บอกเลยว่าหลายๆคนแอบตื่นเต้นแทนไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะอยากเห็นหน้าเบบีว่าจะเหมือนใครคุณพ่อหรือคุณแม่ ล่าสุดแอร์ไอซ์ก็ได้ออกมาเผยคลิปเฉลยเพศลูกคนแรก พร้อมตั้งชื่อสุด cute ผ่านทางช่อง YouTube Bunny Air Official โดยการจุดพลุควันที่ภายในบรรจุสีเอาไว้สองสีคือสีชมพูหมายถึงลูกสาวและสีฟ้าหมายถึงลูกชายซึ่งพลุควันที่ทั้งคู่จุดคือสีชมพู นั้นก็แสดงว่าทั้งคู่ได้ลูกสาวนั่นเองค่ะ นอกจากจะเฉลยเพศลูกในท้องแล้วงานนี้คุณแม่ยังเผยชื่อสุด cute ของเบบีตัวน้อยว่า ชื่อน้องทิลา ยังไงทางเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณพ่อและคุณแม่ป้ายแดง ได้ลูกสาวค่ะ ตั้งชื่อสุด cute ขอบคุณข้อมูลบันนี่แอร์ Official